สวัสดีค่ะ หมีมา แท้แดม อุ๊ย อุ๊ย กล่องใหม่นะคะ กระปุกใหม่ เป็นแบบนี้เลยนะคะ บรรจุภัณฑ์สะอาดมาก ใหม่ ถ้ายังไม่แกะก็จะมาแบบอย่างนี้เลยนะคะ มีเยอะแยะเลยค่ะเพื่อนๆ มีเยอะแยะเลย ดูนะคะ เดี๋ยวโชว์หมีก่อน Merry Christmas and a Happy New Year นะคะทุกคน ของขวัญพี่หมีมาแล้วค่ะ ตื่นเต้นจังเลย ใครจะได้ไปบ้างเอ่ย บางคนรู้ตัวแล้วนะคะ แล้วฤดูหนาวปีนี้นะคะ คริสต์มาสปีนี้นะคะ เราก็มี ที่จริงอ่ะ ผ้าพันคอกับหมวกคริสต์มาสพี่หมีอะสั่งจากจีนมันยังไม่ถึงค่ะ สั่งตั้งแต่วันที่ 10 แล้ว ตอนนี้ยังไม่ถึงไทยเลยค่ะ เราก็ยอมสั่งแพงหน่อย แต่มันอยู่กับร้านเดียวกัน ร้านพี่หมีนะคะ เพราะว่าจะต้องส่งของขวัญชิ้นแรกนี้วันประมาณวันพรุ่งนี้นะคะ พรุ่งนี้หรือไม่ก็มะรืนนะคะ แล้วเราก็ใส่ เดี๋ยวหมีขยับแป๊บ หมีขยับหน่อย เว้ย กระจกมีผีหลอก เพื่อนๆ แล้วเราก็จะใส่ผ้าพันคอให้พี่หมีอย่างนี้นะคะ มีพี่หมีหนาวนะคะ ก็จะใส่ผ้าพันคอพี่หมีแบบนี้ อุ้ย น่ารักจุงเลย แล้วเราก็จะเอาพี่หมีขยับ เอาให้หมด เอา เดี๋ยวทำอะไรให้ดูนะคะ ตื่นเต้นจังเลย ตื่นเต้นแทนเจ้าของ เจ้าอะไรนะ ตื่นเต้นแทนคนที่จะได้ของขวัญไปนะคะ ทีนี้มันมีกล่องนี้ใช่ไหมคะ ที่เราโชว์กันก่อน มันคือกล่องนะคะเพื่อนๆ กล่องใหญ่มาก แป๊บ แทแดม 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 เดี๋ยวเราก็จะประกอบกล่องนะคะ เพื่อนๆ นึกภาพออกไหม เราก็จะประกอบกล่องใช่ไหม นี่มันยังไม่ประกอบนะ แทแดม พังซะแล้ว อุ๊ย ไม่ใช่ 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 มันไม่เป็นกล่องเลยอะ ที่จริงก็คือมันก็ต้องเป็นกล่องอย่างนี้นะคะเพื่อนๆ กล่องเนี่ยค่ะ เดี๋ยวหาวิธีจัดทรง แล้วเราก็นะคะ เดี๋ยวหาวิธีจัดทรงพื้นก่อนนะคะ เดี๋ยวมันก็จะต้องมีวิธีทำให้ลงล็อกนะคะ พื้นของกล่องนะคะ <laughs> แล้วเราเอาพี่หมีเข้าไปอยู่ในกล่องแบบนี้ นี่ แล้วเราก็จะทำออกมารูปร่างหน้าตาแบบไหนมาลุ้นกันนะคะเพื่อนๆ อุ้ยดีใจแทน อุ้ยดีใจจังเลยอะ อยากได้บ้างอะ มีเยอะเลยนะคะ สำหรับผู้ที่ต้องการสั่งของขวัญคริสต์มาสและปีใหม่นี้นะคะ ให้คนที่คุณรักนะคะ อาจจะยิงยาวไปถึงวาเลนไทน์ได้เลยนะ นี่ พี่หมี ข้างในจะเป็นพริกปลาย่างนะคะเพื่อนๆ เพราะจะเป็นเมนูที่ทานง่ายที่สุด รักษาคุณภาพได้ง่ายที่สุดนะคะ น้ำพริกปลาย่าง 3 ขีดเลยนะ น่าจะ 3 ขีดกว่าเลยแหละค่ะ ไม่แน่ใจว่ารวมกระปุกเนี้ย มันจะถึงครึ่งโลไหม เพราะว่าเราไม่เจอพี่หมีมานานละ โอเค 3 ขีดกว่า 3-4 ขีด นั่นแหละค่ะเพื่อนๆ อุ๊ย ดีใจจังเลย ทานให้หมดนะคะ ข้างในนี้น้ำพริกปลาย่างประมาณ 3 ขีด 3 ขีด 4 ขีดประมาณนี้ค่ะ โอ้ย ดีใจจังเลยค่ะ Merry Christmas and a Happy New Year นะคะทุกคน ขอให้แฮปปี้กับของขวัญวันปีใหม่นี้นะคะ ราคาเท่าเดิมนะคะ 159 บาท ไม่เพิ่ม ปกติก็ 159 บาทอยู่แล้วที่เพื่อนๆซื้อกัน แต่นี่จัดเซตของขวัญเซตปีใหม่ให้ ไม่คิดราคาเพิ่มเลยค่ะ น่ารักอย่างที่เห็นเลย เดี๋ยวทำรีวิวให้ดูนะคะ บ๊ายบาย